เส้นทางสุขภาพ เส้นทางหลินจือมิน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เห็ดหลินจือแดงสกัดหลินจือมิน ในทุกรายละเอียดขั้นตอนการผลิตจากประเทศเกาหลีใต้ ที่จะทำให้ทุกท่านเชื่อมั่นในคุณภาพ และความปลอดภัยของหลินจือมินไปด้วยกันครับ เริ่มต้นจากการปลูกเห็ดหลินจือแดงในฟาร์มขนาดใหญ่ได้มาตรฐาน ในเมืองเกียงกิโดประเทศเกาหลีใต้ การเพาะปลูกเห็ดหลินจือจะเพาะปลูกในโรงเรือนระบบปิด ไม่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูก โดยจะมีการเพาะปลูกเห็ดหลินจือบนไม้โอ๊กที่มีอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ซึ่งในไม้โอ๊กจะมีแร่ธาตุและความชื้นที่เหมาะสม ในการเจริญเติบโตของเห็ดหลินจือแดงมากที่สุด มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น เพื่อให้ได้เห็ดหลินจือที่มีคุณภาพ
ฟาร์มของเราเพาะปลูกเห็ดหลินจือแดงด้วยวิธีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ในการเก็บเห็ดนั้นเราใช้บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ คัดเลือกเห็ดที่ได้มาตรฐานทั้งขนาดและสีเพื่อนำไปสกัดในขั้นตอนต่อไป เห็ดหลินจือแดงทุกดอกที่จะนำไปสกัดจะได้รับการประทับตรารับรองคุณภาพจากแหล่งเพาะปลูกทุกดอก จึงเชื่อมั่นในคุณภาพได้เลยครับ จากเห็ดหลินจือสดที่ถูกคัดมาอย่างดี จะถูกนำไปเข้ากระบวนการอบแห้ง เพื่อเตรียมนำส่งไปยังห้องปฏิบัติการต่อไป ขั้นตอนถัดมาเรามาอยู่กันที่บริษัทโคเรียนจินเซ็งรีเสิร์ชจำกัดเมืองเกียงกิโดเป็นบริษัทวิจัยพัฒนาเห็ดหลินจือชั้นนำของเกาหลีใต้ เห็ดหลินจือแดงที่ถูกส่งเข้ามาทุกดอกจะมีทีมเจ้าหน้าที่วิเคราะห์คุณภาพตรวจสอบคุณภาพอย่างละเอียดก่อนนำไปสกัดอีกครั้ง
ผมดร.ปาร์คจงเด ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนา เห็ดหลินจือแดงจากประเทศเกาหลี มีสารสำคัญที่มีประสิทธิภาพมากมาย ได้แก่สารเบต้ากลูแคนที่มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง สารโพลีฟีนอลที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ กรดกาโดโนลิกที่มีฤทธิ์ในการลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ศูนย์วิจัยของเรากำลังจะพัฒนาและออกผลิตภัณฑ์ใหม่จากเห็ดหลินจือ โดยอาศัยสารออกฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพดังกล่าว
เมื่อทีมวิจัยได้คัดเลือกเห็ดหลินจือแดงอบแห้งที่มีคุณภาพแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการสกัดเข้มข้นแบบเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครที่สามารถดึงคุณประโยชน์จากเห็ดหลินจือแดงออกมาได้มากที่สุดเรียกว่า Hot Water Extract ขั้นตอนการบรรจุแคปซูลผลิตภัณฑ์หลินจือมินบริษัท Nature Biotec จำกัดเป็นบริษัทแรกในประเทศไทยที่นำเข้ากรรมวิธีการสกัดเห็ดหลินจือแดงแบบเจลในแคปซูลนิ่มที่เรียกสั้นๆว่าแบบ softgel ภายหลังจากการบรรจุแคปซูลแล้วแคปซูลเหล่านั้นจะนำเข้ากระบวนการทำให้แห้งสนิทเสียก่อนจากนั้นจึงทำการจัดเรียงเพื่อเข้าสู่การบรรจุลงแพ็คสินค้า ก่อนจะทำการบรรจุสินค้าทีมวิจัยจะทำการทดสอบการละลายของแคปซูลภายในห้องปฏิบัติการเพื่อดูว่าผลิตภัณฑ์หลินจือมินสามารถที่จะละลายได้หมดภายในระยะเวลา ห้าถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เมื่อแคปซูลที่ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วจะเข้าสู่กระบวนการบรรจุที่สะอาดปลอดภัยโดยเครื่องบรรจุที่ได้มาตรฐานและมีบุคลากรที่ใส่ชุดปลอดเชื้อปฏิบัติการอย่างถูกต้อง ทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่การปลูกเห็ดหลินจือแดงจนถึงการบรรจุที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ ขอให้เชื่อได้เลยครับว่าหลินจือมินได้รับมาตรฐานและความปลอดภัยสูงสุดจากประเทศเกาหลีใต้ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคมาเป็นอันดับต้นๆของโลก จึงทำให้ท่านผู้ชม เชื่อมั่นในความปลอดภัยของหลินจือมิน ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมดรชินวังซู ซี อี โอ บริษัทโคเรียนจินเซ็งรีเสิร์ชจำกัด เราเป็นบริษัทผู้ผลิตอาหารเพื่อสุขภาพ ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างยิ่งในด้านของการวิจัยและพัฒนาสมุนไพรจากธรรมชาติ เช่น เห็ดหลินจือ โสมและกระเทียม ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมา ในฐานะที่เราเป็นโรงงานที่มีระบบพื้นฐานสนับสนุนที่ก้าวหน้าที่สุด ได้รับการรับรองระบบคุณภาพมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เราจะมุ่งหน้าต่อไปในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ และเป็นบริษัทมืออาชีพที่ใกล้ชิดลูกค้ามากยิ่งขึ้น
เห็ดหลินจือแดงที่ฉันชงกินวันละแก้ว ฉันคิดว่าฉันจะกินเห็ดหลินจือแดงนี้ไปเรื่อยๆ มันดีต่อสุขภาพ
ก็ดีใจ ก็กินไปประมาณได้สองอาทิตย์นั่นแหละแล้วก็ เรียกไปตรวจอ่าพอไปตรวจปุ๊บไม่มีเขาบอกว่า